สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้แกะกล่อง POCO F แปด Pro นะครับ กล่องมาแบบนี้เลยนะครับ ใหญ่มาก ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ราคาดีมากนะครับ ประมาณ หมื่นสองพัน นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปาดไม่ตรงเลย ประมาณ หมื่นสองพัน นะครับ มาแกะดูกัน อ๋อ ได้ของแถมนะ กล่องถึงใหญ่แปลกๆ ปึ๊บ มาหน้าตาแบบนี้นะครับ มันก็จะมีตัว ลำโพงแถมมาให้นะครับ เป็นลำโพง Xiaomi Sound Outdoor นะครับ สามสิบ วัตต์นะ เป็นลำโพงไร้สายนะครับ กันน้ำ ไอ พี หกเจ็ด นะ ตามนี้เลยนะครับ อ่ะ และนี่เป็นตัวกล่อง POCO F แปด นะครับ นี่มีตรงนี้ด้วยนะ อันนี้แตกต่างเลยนะครับ แล้วก็ตัวที่ผมซื้อมาเป็นตัวแรม สิบสอง รอม สองห้าหก นะ แกะดูกันนะครับ ใครอยากสั่งผมแปะพิกัดไว้ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ กดซื้อได้เนาะ อย่าลืมกดโค้ดลดกันด้วยนะครับ ลดได้ปุ๊บ อ่า ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็น Snapdragon แปด Elite ที่ถูกที่สุดในตลาดแล้วนะ ปึ๊บ ไม่ลง ต้องดึงนิดนึงนะ อ่ะ ลงมาเรียบร้อยนะครับ หน้าตากล่อง POCO เหมือนเดิมนะครับ อ่า เปิดออกมา แบบนี้ มีตัวเครื่องอยู่ด้านในนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหัวชาร์จ แล้วก็สายชาร์จนะครับ รอบนี้ให้เป็น หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ เป็นหัวชาร์จ Xiaomi หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เป็น Type A to Type C นะ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็ สายชาร์จ Type A to Type C เช่นกัน มีมาให้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์เสริมนะครับ แกะออกมาแบบนี้เราจะเจอเข็มจิ้มซิม เจอกับคู่มือการใช้งาน แล้วก็มีตัวเคสนะครับ ที่อยู่ตรงนี้ ก็จะเป็นเคสสีดำแบบนี้เลย อ่า หลายคนชอบถามนะครับ ว่าเคสเอามาจากไหนก็เอามาจากในกล่องนี้เลยครับ มาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ ปึ๊บ นี่ โอ้โห ดีไซน์ แกะก่อน ปึ๊บ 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 แกะออกมาเรียบร้อยนะครับ ดูดิ โอ้โห มันดูแบบว่าดูดีอะ จับถือแล้วมันดูดีเลยนะ วัสดุเป็นอลูมิเนียมแล้วนะครับ ตรงนี้มีเขียนไว้ด้วยนะ นี่สวยงาม เปิดเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับ นี่มีไฟแฟลช กล้อง โอ้โห สวยงามเลยนะครับ มันดูแบบเรียบๆ แล้วก็อันนี้เหมือนจอมันจะเล็กลงด้วยนะ มันทำให้แบบจับแล้วเข้ามือ มากๆนะครับ อ่ะ กดไปนะครับ ภาษา ภูมิภาค กดไป ข้ามไปนะครับ อันนี้ อ่ะ ระหว่างรอใส่เคสให้ดูเลย ฟืบ ฟืบ นะ ใส่เรียบร้อยนะครับ เป็นประมาณนี้เลย กดไปเข้ามาเรียบร้อยนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะ เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ เป็น Hyper สามจุดศูนย์ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่แกะกล่องเป็น Android สิบหก ด้วยนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเล่าสเปคให้ฟังกันนะครับ สำหรับ POCO F แปด Pro ตัวนี้นะ ตัวนี้จะได้หน้าจอเป็น AMOLED ขนาดหน้าจอ หกจุดห้าเก้า นิ้วนะครับ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความละเอียดจะเป็น หนึ่ หนึ่งหนึ่งห้าหกคูณสองห้าหนึ่งศูนย์ พิกเซลนะครับ จากที่ผมดูเนี่ยน่าจะไม่ถึง สอง เค นะ อาจจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า เค นะครับ ลองหาข้อมูลดูแล้วก็ไม่เจอนะครับว่าใส่ไว้แบบกี่ เค นะ ก็เท่าที่ดูก็ประมาณ Full เอช ดี Plus ถึง หนึ่งจุดห้า เค นะครับ ความสว่างสูงสุดจะอยู่ที่ สองพัน nit แล้วก็ความสว่างเฉพาะจุดจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย nit นะ ตัวนี้เป็น Android สิบหก Hyper โอ เอส สาม นะครับ ซี พี ยู จะเป็น Snapdragon แปด Elite สาม นาโนเมตร ซึ่ง แปด Elite จับต้องง่ายมากๆนะครับ ในราคาที่คุ้มค่าแบบนี้นะ แบบหมื่นต้นๆ มี แปด Elite ให้เราได้ใช้งานกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะ ประเภทของ แรม และ ROM แรม จะเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ นะครับ ROM จะเป็น ยู เอฟ เอส สี่จุดหนึ่ง นะ ก็ให้มาแรงๆล้นๆเลยนะครับ ส่วนตัวกล้องนะครับ จะมีมาให้ สาม ตัวนะ ซึ่งใน rate นี้เนี่ยให้กล้องมา สาม ตัวนะครับ และมีเลนส์ telephoto ด้วยนะ กล้องแรกนะครับจะเป็นเลนส์ wide ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้มีกันสั่น โอ ไอ เอส มาให้ ก็เซ็นเซอร์กล้องจะเป็น Light Hunter แปดร้อย นะครับ มี auto focus ด้วยนะ ดีมากๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัว ห้าสิบ ล้านอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือตัวเลนส์ telephoto นะครับ ซึ่งมีมาให้ใน rate หมื่นหนึ่ง หมื่นสอง แบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก แล้วก็อีกเลนส์หนึ่งนะครับ จะเป็นเลนส์ Ultra Wide แปด ล้านนะครับ ก็มีมาให้เช่นกันนะ ส่วนกล้องหน้าจะเป็น ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับ การเชื่อมต่อนะครับ จะรองรับ Wi-Fi หก Wi-Fi เจ็ด รองรับหมดเลยนะ Bluetooth เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสี่ นะครับ ยู เอส บี เป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะ มีสแกนนิ้วแบบ Ultrasonic มาให้เรียบร้อยนะครับ แบตเตอรี่ให้มา หกพันสองร้อยสิบ มิลลิแอมป์กับชาร์จไว หนึ่งร้อย วัตต์นะ ซึ่งให้มาเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะครับสำหรับชาร์จไว หนึ่งร้อย วัตต์เนี่ย ต่อไปนะครับลำโพงเนี่ยก็จะมีตัว Dolby Atmos มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะจูนเสียงโดย Bose นะครับ โอเค มาดูระบบเสียงกันนิดนึงว่ามีอะไรให้เราปรับไหมนะ ก็มาที่ตั้งค่านะครับเสียงเข้ามาที่เอฟเฟกต์เสียงนะครับ แล้วก็ จะมีให้ปรับแต่งนะ นี่แล้วก็เขียนไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ อ่า สามารถปรับแต่งได้ ต่อไปนะครับจะเป็นกล้องนะครับ เข้ามาเนี่ยมีแนะนำให้เราใช้โหมด Super Moon ด้วยนะ ถ่ายพระจันทร์ได้ แสดงว่าก็น่าจะซูมได้ค่อนข้างดีนะครับ อ่ะ กล้องแรกก็จะเป็น Ultra Wide นะ แล้วก็เป็น Wide นะครับ Tele จะอยู่ที่ สองจุดห้า ขึ้นไปปุ๊บ นี่ จะเปลี่ยนไปเป็น Tele นะครับ แล้วก็ซูมได้สูงสุดก็เป็น สามสิบ เอ็กซ์ ในโหมดธรรมดานะครับ แล้วก็ถ้าเป็นโหมดพระจันทร์ล่ะ ไม่ใช่ปึ๊บจะต้องเอาไปส่องก่อนหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ไม่มีให้เลือกนะเนี่ย เท่าที่ผมดู อืม ช่างมันก่อนละกันนะครับ ต่อไปเนี่ยตัวกล้องนะครับ อัดวิดีโอได้ โฟร์ เค หกสิบ เฟรม แน่นอนต้องมา อ่า โฟร์ เค ได้นะครับ หกสิบ เฟรมมี Tele ก็อัดได้ แต่ Ultra Wide จะอัดไม่ได้นะครับ Ultra Wide จะได้อยู่ประมาณ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมเท่านั้นนะ ประมาณนี้สำหรับเรื่องกล้องนะครับ
Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
เอาละครับ ตอนนี้ผมได้ไปโหลดแอปต่างๆมาเรียบร้อยนะ แล้วก็มีการเล่นเกมลงบน TikTok เรียบร้อย บางเกม เท่าที่ลองเล่นมานะครับ บางอย่างเนี่ยก็จะมีการอัปเดต เปลี่ยนแปลงหน้าตา เปลี่ยนแปลง ยู ไอ ต่างๆ เพิ่มเติมขึ้นไปนะครับ แล้วก็บางอย่างก็อาจจะเหมือนเดิมนะ อย่างเช่นเกมที่แถมมานะครับ เนี่ยแอปแถมนะ เราก็ลบได้นะครับ คือแถมมาค่อนข้างเยอะนะ ก็ค่อยๆมานั่งลบเอา ตัวโหมดเกมเนี่ยมีการอัปเกรดขึ้นมานะครับ อ่ะ ลองเข้าให้ดู อันนี้คือหน้าตาจะเหมือนเดิมอยู่นะ นี่ตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ อันที่มันเปลี่ยนเนี่ยคือจะเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เริ่มเกมแล้วก็ปัดออกมา นี่ครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าตาแบบนี้นะ มันก็ดูสวยงามขึ้นนะครับ อ่า แล้วก็ลูกเล่นอะไรต่างๆ มันก็อาจจะยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ แค่เปลี่ยนแปลงหน้าตาให้มันน่าใช้ขึ้นนะครับ เนี่ยพวกโหมดต่างๆก็เหมือนเดิมเนาะ ประสิทธิภาพนะครับ เนี่ยก็มีเฟรมอัจฉริยะให้ในบางเกมนะครับ บางเกมก็ไม่มีนะ ก็จะเป็นการเพิ่มเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นการกดเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ นี่ แล้วก็เปิดปิดโหมดเกม Win Boost นะครับ ตรงนี้กดเข้าไปก็จะเป็นเหมือนกับโฆษณาอะไรสักอย่างนะครับ อ่า ประมาณนี้นะ ที่มันเปลี่ยนแปลงนะครับ น่าจะมาจากตัว Hyper โอ เอส สามจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็คะแนนประสิทธิภาพนะครับ มาดูกัน นี่ครับ AnTuTu นะครับ ได้อยู่ที่ สามล้านเจ็ดหมื่น กว่าคะแนนนะครับ สำหรับ แปด Elite ตัวนี้นะ แล้วก็ตัว Geekbench นะครับ ได้อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสิบเก้า สำหรับ Single Core แล้วก็ Multi Core เป็น เก้าพันเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ถือว่าแรงๆมากๆนะครับ ก็คือมันเป็นรองแค่ แปด Elite ตัวล่าสุดนะครับ แค่นั้นนะ ประมาณนี้เลย มีประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวผมไปเล่นเกม แล้วก็เดี๋ยวอัพคลิปให้ดูกันในครั้งต่อๆไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ตอนนี้ปุ๊บ ปีใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตีห้าเช้าๆกันแบบนี้เลยนะครับ สวัสดีปีใหม่กันด้วย ไว้เจอกันคลิปต่อไปไปละอ้อลืมบอกใครอยากสั่งก็ซ้ายล่างเหมือนเดิมนะครับ ตะกร้า YouTube เลย